Time frame ระยะสั้นนะครับรายนาทีเนี่ยก็เป็นหมีเป็นเจ้าหมีแฝงอยู่นะครับก็เป็นขาลงอะแฝงอยู่นะครับ hidden bearish นะก็คือตัวราคามันขึ้นมาแต่ว่าสัญญาณมันขึ้นมาเกินอะนะราคายังขึ้นมาไม่ถึงเลยนะแต่สัญญาณมันขึ้นไปก่อนอันก็คือเป็นแฝงพอนั่นคือมันก็เลยแฝงกันหมดทั้งชั่วโมงและรายวันนะครับเป็น sideway ก็จริงแต่มีขาลงแฝงอยู่นะแนวต้านอยู่ 4,220 4,260 ครับราคา 63,400 63,800 อันนี้แนวต้านเดิมแนวรับขยับเล็กน้อยครับเป็น 4190 กับ 4170 ขยับขึ้นมาอย่างละ 10 ใช่ไหมก็เป็น 63,150 กับ 62,950 อ่ะฮะตัวของ Risk Reward นะครับผลตอบแทนต่อความเสี่ยงข้างบนเนี่ยจะมีเหมือนเยอะครับ51ครับข้างล่างมี39แต่อันนี้ก็คือยังไม่ใช่แบบประสิทธิภาพจริงของมันนะครับเดี๋ยวรออัปเดตตอนเย็นสรุปแล้วเนี่ยมันก็เป็น sideway ครับในเล่นสั้นไปแต่ว่ามันมี เมื่อมันมีขาลงแฝงอยู่เพราะนั่นคือเป็นการเล่นสั้นที่ถ้าเล่น buy ก็ไม่ต้องคาดหวังเยอะครับอย่างที่บอกว่า 10-15 เหรียญก็พอแล้วฝั่ง sell ก็คาดหวังแค่ประมาณนั้นไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เลือกทางแต่ถ้าจะโฮหรือแช่ไว้ก็ให้น้ำหนักฝั่ง sell มากกว่าเล็กน้อยนะครับตอนก็คือตัวของstop loss นะครับอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับในการเทรดเพราะนั่นคือแปะเอาไว้ก่อนก่อนเข้าออเดอร์ทุกครั้งนะครับ